มุมนี้สวย มุมนี้สวย ตรงนี้มันจะเป็นหน้าผาลงไปนะครับอันนี้ นี่วิวเขาระเบิดเขาอ่างแก้ว ตรงนี้มันเหมือนมันจะเป็นหน้าผาลึกนะ เมื่อก่อนรู้สึกว่าเขาจะมาปีนหน้าผากันที่แบบมีเชือก แล้วก็ลงไปช่วงนี้ ไปช่วงได้ มาอยู่ข้างบนนี่เราสามารถเห็นทางที่เราขึ้นมานะครับ อันนั้นคือทางที่เราขึ้นมา ครับอันนี้จะเห็นว่าเนี่ย มีปิกอัพที่พยายามจะขึ้นมาแล้วขึ้นไม่ได้ครับก็ลงไปจอดรออยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นของคณะอื่นนะครับ ก็คือต้อง เครื่องต้องเต็มร้อยแล้วคนต้องเต็มร้อยมากๆถึงจะขึ้นได้ เนี่ยทางปูนของเราก็จะอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้ครับแต่ว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วเรามองไม่เห็น ก็จะขึ้นมาแล้วก็เลาะเขาขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็จะมาอยู่ด้านบน ครับด้านบนนี้ มีขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหม ก็จะมี รถยนต์ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ ก็ต้องรถพร้อมนะครับถึงจะขึ้นมาได้ ครับโอเคนะครับ